สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดหยางโจวกันนะคะ ก็หยางโจวเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกของจีนนะคะ อยู่ในมณฑลเจียงซู ก็อยู่ทางเหนือของแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ จริงๆแล้วข้าวผัดเมนูนี้เนี่ยแต่ดั้งเดิมเนี่ยเขาเรียกว่า golden nugget rice นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไข่คลุกกับข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนจะว่าเป็นสีเหลืองๆเคลือบข้าวสีเหมือนนักเก็ตอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้เนื้อที่ใส่นะคะจะใส่กุ้งกับหมูแดงนะคะ ตอนนี้ที่คุณผู้ชมต้องทำคือคุณผู้ชมไปตั้งน้ำก่อน เดี๋ยวกุ้งตรงนี้เราจะนำไปลวกก่อนที่เราจะใส่ข้าวผัดนะคะ ระหว่างที่รอให้น้ำเดือดเนี่ยเราจะมาคลุกไข่กับข้าวก่อนนะคะ ไข่เนี่ย ออยใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือสี่ฟองนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ไข่ทั้งลูกเนี่ยสองฟอง อีกสองฟองเนี่ยเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ก็เท่ากับว่าไข่สองลูกแล้วก็ไข่แดงสองฟองนะคะ เดี๋ยวออยใส่เกลือลงไปในไข่นะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือน่ะเราจะใช้ทั้งหมดคือหนึ่งช้อนชานะคะ แบ่งมาใส่ไข่เนี่ยครึ่งช้อนชาแล้วเดี๋ยวเราผัดใส่ข้าวอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ตอนนี้ตีไข่ก่อนนะคะ ตีเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำมาคลุกกับข้าวเลยค่ะ ข้าวเคลือบไข่จนทั่วอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราไปลวกกุ้งกันก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำอ๋อยเดือดแล้วนะคะอ๋อยจะใส่กุ้งลงไปลวกเลยค่ะ กุ้งอ๋อยใช้ทั้งหมดก็คือหกตัวนะคะ หรือว่าประมาณสองร้อยกรัม เดี๋ยวเราจะลวกกุ้งตรงนี้สักประมาณสองนาทีนะคะ ก็สุกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาไปใส่ในข้าวผัดกันค่ะขั้นตอนการผัดข้าวจะใช้ไฟปานกลางถึงไฟแรงนะคะ ถ้ามีกระทะเหล็กก็ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ วันนี้ใช้กระทะเทฟลอน ตอนนี้เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำข้าวลงผัดเลยค่ะ เราจะผัดแค่พอให้น้ำมันเนี่ยเคลือบข้าวนะคะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมคะปิดไฟนะคะ แล้วก็คนต่อในหม้ออีกประมาณสองนาทีค่ะ ให้ไข่เราสุกนะคะ เทคนิคเทคนิค เห็นไหมคะว่าไข่อ่อยสุกแล้วจะเปิดไฟปานกลางค่อนไปทางแรงเหมือนเดิมค่ะ ใส่หมูแดงลงไปค่ะ กุ้งค่ะ แล้วก็ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาที่เราเหลือไว้ ผัดจนหอมแล้วก็เขาเข้ากันนะคะ ใส่ก้านผักชีลงไปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีต้นหอมสามารถใส่ต้นหอมได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดใส่จานเดี๋ยวจะโรยผักชีเด็ดใบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดหยางโจว
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ